สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ครับคือเครื่องกลั่นน้ำมันจากพลาสติกนะครับหรือกระบวนการpyrolysisนะครับที่ถูกคิดค้นโดยคุณจีจี้จังหวัดนครปฐมนะครับตอนนี้เครื่องกลั่นของเราไร้กลิ่นไร้ควันนะครับเมื่อจุดเตาเสร็จก็จะไร้กลิ่นไร้ควันนะครับไม่มีกลิ่นรบกวนนะครับสามารถนำไปใช้ได้กับทุกชุมชนทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนนะครับตอนนี้น้ำมันเริ่มออกนะครับน้ำมันที่เรากลั่นให้เห็นตอนนี้ก็คือประเภทน้ำมันเบนซินนะครับแต่ว่าเครื่องของเรา1ชุดสามารถกลั่นได้ทั้งน้ำมันเบนซินและดีเซลนะครับ1ถังก็สามารถบรรจุได้ประมาณ35ลิตรหรือ35กิโล1กิโลสามารถกลั่นน้ำมันออกมาได้1ลิตรนะครับนี่คือเครื่องกลั่นน้ำมันที่พิเศษมากนะครับที่คุณจีจี้นครปฐมคิดค้นขึ้นมาน้ำมันที่ออกมาก็จะสวยประมาณนี้เลยครับ